สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุนายาง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เป็นองค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระธาตุกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากราบพระธาตุกันก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เรากราบพระธาตุแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ โดยรอบสักหน่อยนะครับ ตรงด้านนี้จะเป็น ศาลของ แม่นางอะไร ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ พระแม่นางมณีจันทร์นะครับ ที่วัดพระธาตุนายางก็จะเป็นวัดเก่าแก่ ที่อยู่คู่กับเวียงแหงมานานนะครับ ก็จะมีประวัติอยู่ พอดีเราไม่ได้ไปอ่านมา ก็ต้องไป ลองไปศึกษาดูนะครับไป ใครที่อยากทราบประวัติก็ลองไปค้นหาดูนะครับใน Google อะไรก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะมี เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวอำเภอเวียงแหงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปชมดูหน่อยสักหน่อยนะครับ เป็นทางขึ้นนะครับตรงนี้ ก็ให้ถอดรองเท้าเราก็ถอดไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาชมข้างใน จะมี จุดชมวิวเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้กันนะครับ เป็นองค์พระธาตุด้านหน้านะครับ เรามาดูด้านหน้า
ลู ที่ใครไม่ก็พักแท่นป้องเลย
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันก่อน เป็นจุดชมวิวแต่ว่า มัน หมอกควันเยอะมากนะครับ เรามองอะไรไม่ค่อยเห็น ด้านหน้าจะเป็นอำเภอเวียงแหงนะครับ จะเป็นจุดชมตัวอำเภอเวียงแหงนะครับ นี่เป็นองค์พระธาตุนะครับ เป็นเราอยู่ตรง จุดชมวิวอำเภอเวียงแหงนะครับ แต่ว่าหมอกควันเยอะมากนะครับ จะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นแบบลางๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มาช่วงหน้าฝนบรรยากาศจะดีมากนะครับตรงจุดนี้ นี่เป็นบริเวณจุดชมวิว ด้านหน้านะครับ เป็นองค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันสักหน่อย เราสามารถที่ชมวิวได้นะครับ เดี๋ยวเรามามุมดูอีกมุมหนึ่งครับ เราต้องเข้ามาในศาลานะครับ เข้ามาในศาลาหลังนี้นะครับ เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่ว่าหลังเลยจากนั้นจะมีเป็นจุดชมวิวเราเข้าไปชมวิวสักหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็น พระประธานในศาลาหลังนี้นะครับ หลังจากที่เรา กราบพระแล้วนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศข้างนอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ไปชมวิวข้างนอกหน่อยนะครับ นี่ภายในศาลานะครับ เย็นนะครับตรงจุดนี้เย็นมาก นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ ด้านนอกจุดชมวิวนะครับ ตรงจุดนี้จะเห็นสามารถที่จะมองเห็นวิวได้กว้างกว้างนะครับ แต่ก็มัวมัวแบบมีหมอกควันเหมือนเดิม ก็ไม่ค่อย เห็นวิวเท่าไหร่ ต้องรอหน้าฝนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น นา ส่วนใหญ่เขาปลูกกระเทียมเยอะนะครับ ตรงจุดนี้ เป็นนานะครับ เป็นทุ่งนา แต่ส่วนใหญ่เป็นกระเทียมนะครับ ที่ปลูกข้างล่าง เวียงแหงก็ปลูกกระเทียมเยอะนะครับ และนี่คือที่พระธาตุนายาง อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เรามาชมในวันนี้นะครับ